เมื่อวาน นี่ กิ่งมะเดื่อเขาหัก หักลงเลย น่าจะมีน้ำหนักเยอะเราไม่ได้ค้ำ นี่ ว่าจะตัดแล้วก็ปักไว้แถวนี้ ไม่รู้แมลงกัดหรือเปล่า มันก็หักไป เดี๋ยวแถวนี้นะ นี่ ตรงนี้ก็ตัดทิ้ง ได้สองต้นค่ะจ้ะ อืม ได้สักสองต้นเนาะ อืม นี่ อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราก็ปักไปนะคะ ปักไว้ตรงนี้ แต่ว่าไม่ปลูกอะไร นี่ตรงนี้ นะ นี้สักต้น อกแข็ง ดินแข็ง ไม่เอา ตรงนี้ได้ ตรงนั้นดินแข็งเมื่อกี้ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาเก็บมะเดื่อ ฝนมาอีกแล้ว เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะ นี่ โอ้ยังไม่นั่น เดี๋ยวต้องเอามาห่อ ยังไม่สุก เดี๋ยวต้องมาห่อไว้ ว้าย นี่ต้นมันเอ็นไปแบบนี้ ตรงนี้ก็ได้หนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้ก็ได้หนึ่งต้น นี่ หญ้า ตรงนี้ก็ได้หนึ่งต้น ได้สองต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าเขาจะติดไหมนะคะ เราแก้ปักจำ เดี๋ยวเรารดน้ำให้เขาบ่อยๆ ก็คงจะติดค่ะ ได้สองต้น ว่าจะตัดปักจำอยู่นานแล้วแหละค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาจะทำ ก็เลย มาเจอแบบนี้ก็ต้องตามตามใจแล้วค่ะ ต้องตามใจทำ ไม่รู้จะติดไหมนะคะ เรามาติดตามตอนต่อไปนะคะ มีสุกอยู่สองลูกตรงนี้นะคะ อ่ามองไม่เห็น อ่ะ สองลูกตรงนั้น เห็นไหม อืม เดี๋ยวเราไปห่อนะคะ ห่อเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวค่อยมาเก็บพรุ่งนี้ ต้นนี้ก็เป็นดก ดกมาก ใบใหญ่ดกมาก เราว่าจะไว้ต้นเขา ต้นเขาใหญ่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องใช้ไม้ค้ำ ถ้า ต้นเขาจะล้มนะคะ ต้องใช้ไม้ค้ำ หรือให้นอนราบลงไปแบบนี้ก็ได้ ไอ้ก็ขึ้น ตรงๆแบบนี้ เดี๋ยวต้องคิดว่าจะทำยังไงนะคะ เอา ตรงนั้นยอดหักไปยอดหนึ่งแล้ว มันคงหนักอ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาดูมะเดื่อ ว่าเราจะเลี้ยงมะเดื่อยังไง นี่ก็เป็นมือใหม่นะคะ ทำไป ศึกษาไปนะจ๊ะ ถ้าอยากจะ รู้เรื่องอะไรชอบอะไรก็ตามเลยนะเพื่อน เราจะศึกษาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่ง ไม่ต้องกลัว ต้นมะเดื่อแม้ แม้มันจะมีราคาแพง แต่เราก็หาเลือกซื้อที่มันไม่แพงมา ไอ้พันธุ์ ลักอีลักกี้นี่ไม่แพงนะคะ เป็นพันธุ์ที่มีราคาไม่แพง พอกินได้ก็มีรสหวานอยู่ พอกินได้ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ